ผงพิเศษตราร่มชูชีพเกิดจากอดีตข้าราชการกรมป่าไม้ โอ้ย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  ผงพิเศษตราร่มชูชีพนะครับชื่อว่าเป็นสินค้าที่หลายคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากการที่คุณสมเกียรติสุภโกวิทนะครับอดีตข้าราชการกรมป่าไม้นะครับลาออกมาเพราะว่ามีความฝันนะครับอยากที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับซึ่งหลังจากที่เขาออกมาแล้วเนี่ยก็ได้มีการร่วมมือกับภรรยานะครับทำมาค้าขายนะครับแล้วก็มีการรับเหมาก่อสร้างนะจนได้เงินจำนวนหนึ่งนะครับต่อมาเนี่ยคุณสมเกียรติเนี่ยก็ได้มีการผลิตยาแผนโบราณออกมา ซึ่งเป็นยาที่มีคุณภาพดี แต่ว่าราคาไม่ได้สูงมากนะครับเพราะว่าเขามีความตั้งใจเนี่ยอยากจะช่วยเหลือคนไทยที่มีรายได้น้อยในยุคนั้นนั่นเองนะครับโดยในช่วงนั้นนะครับคุณสมเกียรติเนี่ยก็ได้มีการทดลองด้วยการซื้อวัตถุดิบนะครับมาจากต่างประเทศแล้วก็มาผสมปรุงนะครับจนออกมาเป็นผงแป้งที่สามารถรักษาแผลได้นะครับโดยเฉพาะแผลจำพวกสิวฝีหรือหนองนะครับซึ่งสามารถทำได้สำเร็จเนี่ยในช่วงปี 2490 นั่นเองนะครับต่อมาเนี่ยคุณสมเกียรติและก็ภรรยานะครับมีการนำผงแป้งเหล่านี้นะครับออกไปจำหน่ายนะครับตามบ้านเรือนตามตลาดนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย feedback ดีมากๆเลยนะครับจนกระทั่งคุณสมเกียรติเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะในเมื่อสินค้าของเราดีแบบนี้แล้วนะครับเราควรที่จะต้องตั้งชื่อแบรนด์สินค้าออกมาได้แล้วนะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างสงครามโลกครั้งที่2นะครับจนกระทั่งคุณสมเกียรติเนี่ยได้เห็นเครื่องบินนะครับปล่อยพลกระโดดร่มลงมานะครับซึ่งคุณสมเกียรติก็ได้ไอเดียจากภาพที่เห็นตรงหน้านะครับก็เลยเป็นที่มานะครับของการตั้งชื่อว่าผงวิเศษตราร่มชูชีพนั่นเองนะครับหลายปีถัดมานะครับทางกระทรวงสาธารณสุขมีการออกกฎนะครับว่าพวกกลุ่มแบรนด์สินค้าต่างๆเนี่ยห้ามตั้งชื่ออวดอ้างสรรพคุณเกินจริงนะครับทำให้คุณสมเกียรติเนี่ยต้องมีการปรับเปลี่ยนชื่อแบรนด์ใหม่นะครับจากผงวิเศษตราร่มชูชีพกลายเป็นผงพิเศษตราร่มชูชีพนั่นเองครับก็ถือว่ามีการเปลี่ยนชื่อเนอะในปี 2505 นั่นเองนะครับซึ่งนอกเหนือจากผงพิเศษตราร่มชูชีพแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทางคุณสมเกียรติแล้วก็ภรรยาเนี่ยเคยมีการผลิต product line แตกออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นยาแก้ปวดฟันหรือยาธาตุน้ำแดงนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายก็ได้ล้มเลิกไปเพราะว่าหาวัตถุดิบยากนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับมาพูดถึงในเรื่องของหลักการตลาดนะว่าผงพิเศษตราร่มชูชีพเนี่ยเขามีการโปรโมทอย่างไรนะครับในช่วงนั้นเนี่ยคุณสมเกียรติเนี่ยก็ได้มีการนำสินค้าเนาะออกไปโปรโมทนะครับตามงานเทศกาลต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานวัดนะครับเวทีหมอลำเวทีลูกทุ่งต่างๆนะครับซึ่งสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย feedback ดีมากๆเลยนะครับจนทำให้ผงพิเศษตราร่มชูชีพเนี่ยสามารถนำไปวางจัดจำหน่ายตามร้านขายยาแล้วก็ร้านค้าทั่วไปนะครับจนคนไทยเนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักนั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับผงพิเศษตราร่มชูชีพเนี่ยไม่ได้มีแค่สินค้าเดียวเนอะแต่ยังมียาหม่องตราร่มชูชีพด้วยนะครับถ้าใครรู้สึกว่าวิงเวียนศีรษะก็สามารถลองไปซื้อทดลองใช้กันได้นะครับแล้วก็ส่งท้ายนะครับบริษัทสมจิตโอสถจำกัดนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตผงพิเศษตราร่มชูชีพเนี่ยที่มาที่ไปของชื่อบริษัทก็มาจากการที่คุณสมเกียรตินะครับได้นำชื่อภรรยาก็คือคุณสมจิตเนี่ยมาตั้งชื่อเป็นบริษัทนั่นเองครับ เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอเจ็บแบบ
เออโหดัง โอ้ย ร้องสักขี้ขู่เลย